สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม No Rest for the Wicked วันที่ 25 กรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมา ตัวเกมได้เปิดอัปเดตใหม่ เพิ่มระบบใหม่ของ Crucible Dungeon ออกแบบฉากใหม่หมด ห้องก็ใหญ่มาก ศัตรูก็เยอะขึ้น และก็เพิ่มศัตรูให้หลากหลาย ที่สำคัญคือระบบ Exalted Item ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ไอเทมของเราขึ้น 15-20% และระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Crucible นี้ เมื่อเรากำจัดศัตรูได้ เราจะเก็บแต้มที่เห็นเป็นจุดสีเหลืองและก็สีเขียว เพื่อเอามาซื้อ buff ครับ โดย buff นี้จะอยู่จนกว่าเราจะจบ dungeon สะสมได้เรื่อยๆ มี buff มากกว่า 200 ชนิด เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่อย่างเช่น โจมตีศัตรูแล้วเกิดการระเบิดไฟแบบนี้ หรือว่าการโจมตีด้วยสายฟ้า ทำให้การเล่นของเราสนุกขึ้น ระบบ Exalted Item โดย NPC ที่หน้าตาเหมือนตัว ET นี้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ไอเทมของเราขึ้น 15-20% เลย และค่าเอฟเฟกต์ต่างๆในไอเทมจะเพิ่มขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุด โดยใช้แต้มสีเขียวที่เราได้จากการกำจัดศัตรูใน Crucible Dungeon map เดิมในเกมก็มีการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้น skill โจมตีประเภทความเย็น สามารถแช่แข็งศัตรูและทุบให้แตกทันที สายแช่แข็งน่าจะได้เกิดกับงานนี้แหละครับ cutscene ในเกมก็ปรับให้สว่างและคมชัดมากขึ้น หลังจากที่โดนบ่นว่าทุกอย่างในเกมมันดูมืดไปหมดเลย <laughs> แต่เพิ่มฟีเจอร์น่ารักคือเราสามารถลูบหัวน้องหมาและน้องแมวในเมืองได้แล้ว ใน patch นี้ได้ปรับปรุงให้ภาพลื่นมากขึ้น และรองรับการเล่นของเครื่อง Steam Deck การปรับปรุงอีกเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า คือบอสใน Crucible เก่งขึ้นนะครับ เลือดเพิ่มขึ้น ตีแรงขึ้น ใครคิดว่าไม่ท้าทายต้องลองกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ